ติ๊กเจษฎาภรณ์รับรู้มาโดยตลอดความสัมพันธ์ตั้นไก่วรายุฑลั่นขอไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวน้องเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ครับกลายเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์หนักมากเมื่อผู้จัดละครชื่อดังอย่างไก่วรายุฑมิลินทจินดานั้นได้ออกมาเปิดเผยความลับในอดีตผ่านทางรายการ Woody เอฟ เอ็ม ว่าเคยแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่ดังมากๆของวงการบันเทิงซึ่งทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมาถึง สี่ห้า ปีแม้แต่พิธีกรรายการดังอย่างวูดดี้มิลินทจินดาซึ่งเป็นหลานของไก่วรายุฑก็ยังไม่รู้มาก่อนซึ่งทางไก่นั้นก็ได้มาเฉลยแล้วว่าพระเอกคนดังกล่าวนั้นก็คือตั้นพิเชษฐไชยผลดีนั่นเองกระทั่งต่อมานั้นเจ้าตัวก็ได้เผยถึงความสัมพันธ์ประมาณว่าถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกันถึงเราไม่ได้เลิกรักกันก็ยังบอกตั้นว่าพี่ยังรักอยู่ซึ่งไก่วรายุฑก็ยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าถ้ายังไม่สายเกินไปสำหรับอายุปูนนี้แล้วเด็กยุคนั้นจะมารู้สึกดีกับเราเหมือนที่เราเคยรู้สึกดีต่อกันไก่ก็ยังยินดีที่จะกลับไปอยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่เราโดยทางติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีนะครับก็ได้ออกมาตอบประเด็นความสัมพันธ์ของน้องชายตั้นพิเชษฐไชยและไก่วรายุฑมิลินทจินดาเอาไว้ว่าตั้นสบายดีครับปกติแล้วน้องตั้นเราจะเจอกันเฉพาะงานเรื่องส่วนตัวตรงนั้นผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับน้องเป็นเรื่องของเขาเลยไม่ได้เป็นห่วงเลยครับก็สบายๆก็ไม่ได้มีอะไรทุกๆคนก็ทราบและรับรู้เราก็เฉยๆไม่ได้ถามอะไรเขาด้วยตัวใครตัวมันแต่ความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมทุกวันนี้ก็แฮปปี้ดีกับน้องน้องเป็นคนน่ารักคนหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่ได้มาปรึกษาผมเลยผมไม่เคยเห็นตั้นเครียดเลยเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ใสๆผมเชื่อว่าถ้าใครรู้จักตั้นดีก็จะรู้ว่าเขาไม่มีพิษไม่ภัยอะไรเลยเขาในมากมนุษยสัมพันธ์เขาดีมากๆจริงๆเราค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกันนะแต่แค่เจอกันในบางครั้งในบางโอกาสเท่านั้นเองติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีกล่าวเปิดใจ